เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกัน ทำไงได้อะไรก็คนมันคนสุพรรณนี่ว่า <laughs> นะฮะก็วันนี้ก็ สนุกสนานกันไปนะครับอย่าถือสานะครับ เราคนกันเองอยู่แล้วนะนะครับผมก็ อ่ะจะบอกว่าช่วงต่อช่วงนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะฮะยังไงแล้วเนี่ยใครที่มีคนที่รักเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกอดนะครับแสดงความอบอุ่นให้ความรักซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เชื่อว่า เราแล้วก็คนที่เรารักเนี่ยก็คงจะมีความสุขมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีคนที่เรารักนะฮะ ก็เสียใจด้วยครับ ล้อเล่นนะฮะก็อยากจะบอกว่า นอนกอดหมอนข้างไปก่อนแล้วกัน <laughs> นะครับแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับอยากจะมอบให้กับคนที่อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะอยู่อย่างเหงาๆเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้ เราไม่ค่อยหยอกกัน ไม่ค่อยแคร์กันเท่าไหร รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้ เดินไม่ค่อยจูงมือ ไม่เชื่อถือในคำพูดกัน เหมือนรักเรากำลังอิ่มตัวแล้ว ฉันว่าเราควรอย่าพบกันพักหนึ่ง อยู่อย่างเหงาเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มีกันอยู่ อยู่อย่างเหงาบางทีจะได้รู้ หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหมหรือว่าใจยังคงโหยหาอยากกลับมา เพื่อรักกันเหมือนเดิม แค่ให้ดูให้เธอรู้ไว้ มันไม่ใช่เลิกกัน แค่ให้ถอยไปปรับตัว ถ้าหากยังมัวว่าเจ ซ้ำๆทำทุกวันเหมือนเดิม ยิ่งซ้ำเติมได้ร้องมากเกิน เหมือนรักเรากำลังอิ่มตัวแล้ว ฉันว่าเราควรอย่าพบกันพักหนึ่ง อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มีกันอยู่ อยู่อย่างเหงาๆบางทีจะได้รู้ หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหม หรือว่าใจยังคงโหยหาอยากกลับมา ให้รักกันเหมือนเดิม โอ้ ท่อนสุดท้ายนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆนะครับ อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากมีใครบางคนเข้ามา จะได้ลองคิดดู ว่าใจเราต้องการเขาไหม หรือว่าใจยังคงโหยหาอยากกลับมา ให้รักกันเหมือนเดิม นะครับก็ อยู่อย่างเหงาๆนั่นเองนะครับตอนนี้ไหนตอนนี้ใครอยู่อย่างเหงาๆบ้างครับขอขอมือหน่อยครับ ก็ ไม่เป็นไรครับเหงาไปก่อนนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะ ดอกกุหลาบ เป็นอ๋อนี่ก็ดอกกุหลาบขอบคุณครับ เป็น สัญญาณของเอ้ยเป็นเขาเรียกไม่ใช่สัญญาณดิเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับ ก็จริงๆเราอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีความรักให้กับให้กับกันและกันนะครับผม เพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่ว่าบางทีที่เราเจ็บเนี่ยก็เจ็บจริงๆนะ เคยหรือเปล่าครับเวลาที่รักใครมากๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราอกหักเนี่ยเวลาที่เราอกหักเนี่ยโอ้โหพระเจ้า ฆ่า ฆ่ากันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่า บางทีเราก็ นะพูดเหมือนพูดเหมือนเคยมีความรักเลย ทุกคนก็ต้องมีความรักรักพ่อรักแม่อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม <laughs> นะครับแต่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยนะครับ เป็นเพลงที่จะบอกว่า ต่อให้ คนที่เรารักเนี่ยนะครับมีเหตุผลสักกี่เหตุผล ที่จะไปจากเราเนี่ยนะครับ ว่ารู้ซะแล้ว ไอเราก็อุตส่าห์จะบิ้วเข้าเพลง อ่ะไปฟังดีกว่า